กรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลและคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ออกมาแฉวงการตำรวจนะครับว่ามีตำรวจจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ไปรับเงินรับส่วยเว็บพนันออนไลน์ แล้วก็ระบุเลยนะครับว่ามีชื่ออะไรตำแหน่งอะไรอยู่ในหน่วยไหนบ้าง ล่าสุดวันนี้ครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าในทุกองค์กรมีทั้งคนดีและคนไม่ดีขอยืนยันกับสื่อมวลชนเลยถ้าปรากฏข้อมูลว่าจะตำรวจหรือว่าผู้ใดก็ตามจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดไม่มีการช่วยเหลือกันอย่างแน่นอนขณะนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกพายุโหมกระหน่ำถูกกล่าวหาจากบุคคลภายนอก ขอย้ำว่าที่บุคคลภายนอกกล่าวหาว่าองค์กรตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่นั้น เป็นการกล่าวหาตำรวจทั้งประเทศและเป็นการกล่าวหาสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่รุนแรงมากรู้สึกเจ็บปวดต้องอดทนและตั้งสติการกล่าวหาที่รุนแรงแบบนี้ผมเชื่อว่าตำรวจทั้งประเทศรับไม่ได้แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้คำมั่นสัญญากับนายกรัฐมนตรี ว่าจะมุ่งมั่นทำงานก้มหน้าก้มตาและจะปฏิบัติให้บังเกิดผลตามนโยบายของรัฐบาลครับก่อนที่จะฝากไปถึงคนนอกนะครับบอกว่าเราต้องสำนึกบุญคุณที่องค์กรนี้ให้เรามาการกล่าวหาต่อองค์กรเป็นเรื่องที่รุนแรงและร้ายแรงส่วนอะไรที่เป็นคำพูดคำตำหนิเรารับมาทั้งหมดและจะปรับปรุงตัวเอง เพื่อเดินหน้าทำให้เกิดผลสำเร็จส่วนอะไรที่มันรุนแรงไปมันเป็นคำพูดคนพูดก็ต้องรับผิดชอบ